อ้าวตัดกรรมคลิปต่อมา วิธีการตัดกรรม กรรมต้องตัดด้วยกรรม วิธีการตัดกรรม โมหะ ตัดด้วย วิชา ตัดด้วยปัญญานี่ว่าอวิชชาตัดด้วยวิชา โลภะตัดด้วยการแบ่งปันด้วยการให้ทาน โทสะตัดด้วยเมตตา ตัดกันตรงๆอย่างนี้ สมมติว่าจิตใจเรามีความโกรธ มีความโมโหอาฆาตพยาบาท วิธีการตัดกรรมอันนี้ก็คือ ฝึกอบรมเมตตา บ่มเพาะปลูกเมตตาให้เกิดในจิตใจของเรา ให้นึกถึงอกเขาอกเรา ให้นึกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าเบียดเบียนกัน หรือ สำนึกถึงว่า เราเป็นชาวพุทธ พระพุทธเจ้าสอนอย่างไร สอนไม่ให้เบียดเบียนกัน ทั้งกายทั้งวาจาและจิตใจ จิตใจก็ไม่ให้นึกคิดที่จะไปโลภไปโกรธไปโมโหไปอาฆาตพยาบาทเขา นึกให้มีจิตเมตตาสงสารเขา แม้คนเราจะมีหน้าตาผิวพรรณ แตกต่างกัน แม้จะต่างร่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ตรงกันก็คือรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ตัดกรรมต้องคิดตัดอย่างนี้ กรรมที่ไม่ดีเกิดทางใจตัดทางใจ กรรมชั่วทางกายก็ตัดทางกาย มันเป็นกายทุจริตสร้างกายสุจริตขึ้นมา นี่ มืด กรรมมืด สมมติว่าความมืดเกิดขึ้น วิธีตัดกรรมมืดก็คือสร้างแสงสว่าง สร้างสติปัญญาสร้างเหตุสร้างผลขึ้นมา เหมือนในห้องเรามืดวิธีการแก้ความมืดก็คือเปิดไฟ จุดไฟ จะทำอย่างไรก็ได้ให้เกิดแสงสว่างขึ้น ตัดกรรมต้องตัดแบบนี้ ตัดด้วยการกระทำกรรมต้องตัดด้วยกรรม ที่มีคลิปเกี่ยวกับการตัดกรรมบ่อยๆ เพราะ สังคมกำลัง ลุ่มหลงกัน ไปทำพิธีตัดกรรมกับพระอาจารย์องค์นั้นองค์นี้กับวัดโน้นวัดนี้ ซึ่ง มันตัดไม่ได้ไปถูกให้เขาหลอก พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีสติปัญญา ทำไมต้องถูก ไปใช้วิธีการแบบโมหะ พระพุทธเจ้าสอนให้เป็นผู้เจริญด้วยสติปัญญาอติโรจติปัญญายะ สัมมาสัมพุทธัสสะสาวโก ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าต้องเป็นผู้ที่รุ่งโรจน์ด้วยสติด้วยปัญญา เป็นผู้เจริญด้วยปัญญาต้องมีเหตุ เบื้องต้นต้องมีเหตุมีผลก่อน เหตุผลต้องนำไปสู่ความจริง ความจริงตามสภาพแห่งความเป็นจริง นี่คือวิธีการตัดกรรมนะ ใช้คำว่าวิธีตัดกรรม ตัดด้วยกรรม ตัดด้วยการกระทำ มืดตัดด้วยแสงสว่าง ความไม่รู้ตัดด้วยการหาความรู้เข้าหานักปราชญ์อาจารย์ ความตนีถี่เหนียวตัดด้วยการแบ่งปันเสียสละ ตัดด้วยการให้ทาน โมโหโทโส อาฆาตพยาบาทตัดด้วยความเมตตา โมหะตัดด้วยปัญญา ตัดด้วยการเข้าฟังสมณะชีพราหมณ์เข้าหานักปราชญ์อาจารย์ นี่คือตัดกรรม ขออนุโมทนา